สวัสดีพบกับผมก้าวและวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Tom and Jerry CHASE และวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับนักสืบทัฟฟี่ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลย นักสืบทัฟฟี่เป็นหนูสายดันชีสและสายก่อกวน เขานั้นเป็นหนูอีกตัวที่ดันชีสได้เร็วมาก แต่พลังโจมตีของเขานั้นเบาบางเอาแบบสุดๆ ไม่เหมาะที่จะไปสู้ และนี่คือสกิลทั้งหมดของนักสืบทัฟฟี่ สกิลติดตัวแอบสังเกตการณ์เลเวล 1 เมื่อล่องหนอยู่ความเร็วจะเพิ่มขึ้น 10% กระโดด 5% และยังมองเห็นแมวในตอนที่ล่องหนอยู่อีกด้วย เลเวล 2 เมื่อล่องหนจะฟื้นฟูค่าแข็งแรงได้ต่อเนื่อง เลเวล 3 ถ้าอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับเป็นเวลา 3 วิ จะล่องหนทันที แต่ถ้าเคลื่อนที่จะหายจากล่องหน และถ้าแมวอยู่ใกล้ก็จะรู้ว่าเราล่องหนอยู่ใกล้ๆ สกิลปรมาจารย์โคลนนิ่ง เลเวล 1 นักสืบจะทำการโคลนนิ่งตัวเองออกมาพร้อมกับล่องหน แต่ถ้าใช้ไอเทมก็จะปรากฏตัว เลเวล 2 ตอนล่องหนจะเพิ่มระยะการมองเห็น ถ้าใช้ไอเทมก็จะไม่ปรากฏตัว เลเวล 3 โคลนนิ่งจะอยู่ได้นานขึ้น และสามารถสลับตำแหน่งกับร่างโคลนนิ่งได้ สกิลเครื่องดื่มสะกดรอย เลเวล 1 นักสืบจะหยิบเครื่องดื่มเทลงพื้น เมื่อแมวอยู่ห้องเดียวกัน มันจะอัญเชิญร่างโคลนนิ่งของตัวเอง หรือเพื่อนในทีมมากวนแมว และก็จะหายไป เลเวล 2 ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ ตัวเราและเพื่อนจะรับรู้ได้บนแผนที่ และความเร็วในการเคลื่อนที่ของนักสืบนั้นก็จะเพิ่มขึ้น เลเวล 3 โคลนนิ่งนั้นจะอยู่ได้นานขึ้น ในส่วนของการ์ด ผมแนะนำให้ใส่การ์ดจำพวกดันชีสและการ์ดที่คอยช่วยเหลือ support เพื่อนๆในทีม เทคนิคในการเล่น ให้คุณนั้นคอยดันชีสอยู่ตลอด และสกิลที่คุณนั้นควรที่จะเน้นอัพนั่นก็คือสกิลติดตัวกับสกิลปรมาจารย์โคลนนิ่ง ให้อัพสกิลเครื่องดื่มแค่ครั้งเดียวพอ และร่างแยกของเครื่องดื่มนั้นจะสามารถที่จะปาของใส่แมวได้ คอยก่อกวนมันในระหว่างที่เราดันชีส เอาล่ะ เรามาฟังภาคทฤษฎีกันจบแล้ว ไปดูภาคปฏิบัติกันเลย เราก็ได้ทำการเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้ว เพราะงั้นลุยกันเลย Let's go man โอเคนี่ โอ้โห เปิดมาเพื่อนเตกเลย โอ้นั่นมัน <gasps> โอ้ โอ้ jeez โอ้ jeez อย่าหวังฮ่าน้ำยาหนเสร็จกูละ โอ้ไอแมวตัวนี้มันเล่นเป็น มันเล่นเป็นฮ่าแกมันโง่กูไปละ โอ้ยตาย จีดอะ ฮ่าฮ่าไงล่ะกูรอด เอาเวละ มันยังตามเลย โอ้ XP สวย โอ้น้ำยาต้องหนแม่งไงหนีก่อน โอเค ผมว่าผมน่าจะรอด ไม่รอด โอ้มันตามติด โอ้ jeez ฮ่าได้ไหมก้อน โอเค ผมได้ EXP มา4ก้อนละ สวย หนีได้นะเพื่อนหนีได้โอ้โหเจอน้ำยาแล้วเจอบ่อยจังวะ ฮ่า ฮ่า โอเค ตรง โอ้ได้ทุกคนเลย โอเคได้มากุดเดรกเลย อัพ2 skill นี้ก่อนนะครับโอเคลุยกัน เราเป็นหนูสายดันชีสเพราะงั้นเราก็ต้องดันชีส แปะแล้วก็ลุยเดี๋ยววางนี่ไว้ก่อน มันมาไปเลยร่างแยก นี่เห็นไหมครับเห็นไหมไอ้ร่างแยกมันจะหยิบของมาปาใส่แมวแล้วครับ แต่แป๊บๆเดี๋ยวมันก็หายไปละ แต่ตอนนี้ต้องรีบดันชีสก่อน ดันเลย ดันต่อไป แล้วก็เซต ให้อัพ skill ล่องหนก่อนนะครับ โอเคแล้วกูจะมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย อ๋อต้องได้โอ้โห บ้านผีสิง น่ากลัว ชีสอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นมาหาป้าป๋ามา เลย นี่ แล้วก็ต้องวางนี่ไปก่อนเผื่อแมวเข้ามานี่แล้วก็ดันครับ นี่ทัฟฟี่เป็นนักสืบทัฟฟี่นี่ก็เป็นหนูอีกตัวหนึ่งนะที่ดันชีสได้เร็ว เอาเวลาเพื่อนโดน แล้วก่อนนะเพื่อนทนหน่อยนิดนึงไก่ดันเสร็จแล้ว ตาล แต่ไม่ต้องห่วงเรามี ใจกัน และเราก็มี skill ล่องหน ลุยกันเลย ฮ่าฮ่า อาจีด อาจีด เอ้ยไอเวนเอ้ยผมก็ช้าไปแม่งเอ้ย ผมแตก โอ้ผมคิดว่าผมจะกดทันแล้วว่าเวนเอ้ย แล้วเข้าทัฟฟี่นายต้องทำได้ รีบช่วย ช่วยทัน ไม่เอานานมึงโดนอีกตัวอะไรอยู่ เอาสวยช่วยทันมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย Help me Help me โอ้มันวางระเบิด แต่มึงก็โดนด้วยไงไรโง่ฮ่าฮ่า แต่ไม่มี โอ้มาช่วยกันหน่อย please help me โอ้สวัสดี ขอบคุณ แล้วก็อัพ skill ติดตัวครับผม สุดยอดเลยเพื่อน โอเคทัฟฟี่อยู่ตรงนั้นแต่เราจะไม่ไปช่วยเราต้องกินอาหารก่อน นมสดๆไอเวนเลย โอ้มันเอาผมโอ้ไม่นะ
Oh shit. Here we go again.
Jeez ช่วยผมทีใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไม่นะ โอ้ก็จะมาโชว์สอน <laughs> การเล่นหนังสือรู้สึกว่าโชว์ตายนี่เก่งจริงๆเลยผม ไม่นะไม่มีใครคิดจะมาช่วยหน่อยเหรอ มาช่วยหน่อย ยังทันอยู่ไอ้หนุ่ม มาช่วยหน่อยไอ้หนุ่ม โอ้พวกเขามาแล้ว โอ้พวกเขามาแล้ว ยิง ยิงพลาด จีส โอ้เจ้าหญิงทำไมมาช่วย โอ้6 นาทีโอ้ โอ้สวย ไปเลย โอเค เอา ไม่นะ โอ้สวย ช่วยเพื่อนทันอยู่ โอเค เราต้องไปจากตรงนี้ เราสู้ไม่ไหว
โอเคเจอชิอยู่บนนั้นนะมันจะขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาหารกินก่อน
สดสดคั้นจากเต้า โอเคลุยกันต่อ ไม่เอาหน้า เอ้ยโอ้ยนะ ผมละเกียดตรงนี้จริงๆ เอ้ยมัน ลำบากจังวะ ต้องใช้ ความสามารถของ เพิ่มแรงก้าวกระโดดจากล่องหน เดี๋ยวเพื่อนก็รอดเองอะเราก็ดันไปเถอะ นี่เห็นไหมผมบอกแล้วเพื่อนต้องรอด ผมบอกแล้วพวกเขาต้องรอด พวกเขาไม่ตายง่ายหรอก มั้งนะ ดูที่แน่ๆที่ควรอัพก็คือไอ้ skill ล่องหน ถ้าคุณต้องการที่จะป่วนแมวคือป่วนได้ แต่ไม่เหมาะที่จะสู้ เพราะไอ้ตัวของนักสืบทัฟฟี่อ่ะมันมีพลังโจมตีที่โคตรจะเบาบาง แม่งเหมือนกับลุงมันจริงๆ ปาเลย สวย อย่าง ลังแยก จงไป โอ้ ไม่แน่ ชนะแล้ว เข้า นี่ ชนะอย่างง่ายได้ <laughs> โอ้ทำไมแต้มเราน้อยทำไมแปลกไม่ค่อยได้ดันชีสเลย แล้วก็เถอะ นี่ก็คือทั้งหมดของสำหรับนักสืบทัฟฟี่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และถ้าอยากให้ผมทำตัวละครอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ เบอร์